สวัสดีครับวันนี้ก็ จะพามาดู อสุรกายอีกตัวหนึ่งนะครับได้มา ค่อนข้างนานแล้วล่ะนะ ตอนนี้จอดเป็นซากอยู่ข้างบ้านนะครับ พร้อมกันหรือยังครับพร้อมกันแล้วก็ ไปดูมันเลย นี่ครับผมมันเป็น Honda Nova Dash นะครับ ผมปิดเอาไว้นะครับเพราะว่าฝนมันตกนะ
何？
ก็จะมีน้ำนิดหน่อยนะ น่าจะพังเลยมั้ง จากเอามาไม่ขี่ได้นะฮะ โอ้โหน้ำ ดูดิ น้ำขังเลยอะฝนมันตกนะครับ นี่ก็อะไรของมันนะครับเดี๋ยว โอเคครับก็ได้มาแล้วนะครับ เหนื่อยเหมือนกันนะ โอ้โหเหนื่อยมากนะครับ กว่าจะเอามันออกมาได้ครับเพราะว่า ทางมันแคบนะ
Nope.
ก็ หลับนานเลยครับ ไม่รู้สตาร์ทติดปะเนี่ย โหแบบน่าจะไม่ติดอ่ะ เดี๋ยว คันนี้ ไปได้ต่อเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะครับ นะฮะ คันนี้บอกเลยครับมีเล่มนะครับแต่ทะเบียนไปไหนไม่รู้นะ
Nope.
เนี่ยครับ ดูทรงแล้วน่าจะติดไหม ดูทรงแล้วน่าจะติดไหมครับทุกคนดูว่า เดี๋ยวเราต้องลองครับ มันไม่มีน้ำมันนะ ไม่รู้มันอยู่ในถ้วยคาบูมันหมดยังครับ ต้องดูว่าไฟมันจะติดไหม โอ้ย ไฟนี้ติดอยู่นะครับ โอเค ดิสหน้าก็ไม่มีมาให้นะครับ
Nope.
ดิสหน้าแม่งมันเอาไปไหนไม่รู้เนี่ย เบรกก็ไม่มีนะครับเบรกหน้าไม่มี แล้วก็ ปั๊มบน นะครับปั๊มบนก็ ไม่มีมาให้นะครับ ดิสหลังมีนะครับถอดออกนะครับ เห็นว่าเฮ้ยทำไมทรงเบาะมันเตี้ยๆนะครับเพราะมันไม่มีถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันเก็บไว้ที่หลังบ้านนะครับ คันนี้ดูโครงหน่อยนะครับ โครงก็ นะครับโครงก็มีริ้วรอยสนิมนิดหน่อยนะ มีนิดหน่อยนะครับ จะทำดีไหมไม่รู้นะครับสี ท่อเนี่ยเป็นของยามาฮ่านะครับ เดี๋ยววะ ยามาฮ่านะครับนี่ แต่รถแดด อีเหี้ย เครื่องนะครับเครื่องก็ติด แต่ ทำติดแต่ขี่ไม่ได้
Why are you crying?
เสื้อสูบ มีสีถลอกนิดหน่อยไม่ว่ากันครับขอแค่มันติดก็พอละ นะไอ้ที่มีเป็นปัญหาจริงๆอ่ะ มันเดิน มันสตาร์ทติดนะครับแต่มันเร่งไม่ได้นะครับ คือตัวนี้ครับ ตัวปั่นไฟตัวนี้ครับ เนี่ยครับ นี่นะกล้องโฟกัสดิ ตัวนี้นะครับ มันรู้สึกว่าพอสตาร์ทแล้วสตาร์ทไปสักพักนะครับแล้วก็ ไฟก็ขึ้นก็ไม่ขึ้นโชว์นะครับก็สตาร์ทไม่ติดไฟมันไม่มีมันมาให้หายขาดขาดให้หายนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นที่แผ่นชาร์จนะครับแต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ครับมันเป็นเพราะตัวนี้นะครับ เป็นเพราะตัวนี้แต่ยังไม่มีตังค์เปลี่ยนเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น อะไรจุกจิกครับเส้นผมบางภูเขาอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้ไม่รู้จะติดไหมนะครับ ดูก่อนนะครับ แล้วก็ขาย่างเดี่ยวไม่มีนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ ที่ไม่มีคือกรองอากาศนะครับกรองอากาศไม่มี ตรงนี้ผุครับ ตรงนี้ผุเนี่ยเห็นไหม ผุน่าเกลียดมากนะครับ ตรงนี้ผุนะครับไฟท้ายไม่มีบังโคลนไม่มีนะครับ ชุดสีมีแต่ไม่ครบแถมแตกด้วยนะครับ ยางในไม่มีนะครับขอบล้อเป็นของ นี่เป็นยี่ห้อมันนะครับ มันอ่านว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เดี๋ยวรอแจกครับ ขอบล้อ ดูก่อนจะแจกไหมแต่ว่ามันเป็นปีเก่านะครับงานปีเก่า ไม่ดุ้งนะ ทั้งสองข้างไม่ดุ้งนะครับ หน้ากากมีมาให้นะครับแต่เป็นตัวเก่าตัวตาเพชรนะครับแล้วก็ไฟไม่มี ไฟหน้าไม่มีครับไฟ อะไรอีกอะ มีอะไรอีกที่ไม่มี กุญแจไม่มี ใช้ของเวฟ110นะครับ เรือนไม้ ใหม่ๆเลยนะ ถ้าล้างเนี่ยใหม่กิ๊บเลยนะครับ โฟกัสดิ ใหม่ๆกิ๊บเลยนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ มีอะไรอีกวะ ใช่ แล้วก็ดิสโค้ดนะครับ คันนี้ได้มาดิสโค้ดนะครับ ดิสโค้ดนะครับ แล้วก็อะไรอีกอะ มีอะไรอีกวะ พักเท้าที่ข้างนี้หายไม่เป็นไรครับ ถอดออกนะครับ ผมจะใส่ พักเท้าแต่งนะครับ เกียร์โยงนะ ใส่เกียร์โยงนะครับ แล้วก็ ดูทรงแล้วไอ้นี่มันน้ำมันเครื่องวะ เนี่ยน้ำมันเครื่องเหรอวะ ผมจอดแบบล้มเลยนะครับ เอานอนลงเลยนะครับ น่าจะน้ำมันเครื่องนะครับ เหนียวๆเงี้ย น่าจะซีลรั่วนะครับ น่าจะซีลรั่ว อ๋อ นี่ อ๋อ กล้องไม่โฟกัส นี่ครับ ตรงนี้นะมันไม่มีซีลนะครับ หรือมันมีหรือผมไม่เห็นนี่แหละ นะ มันมีหรือมันไม่มีวะ นี่นะครับ อ๋อ รู้แล้วมันมาจากไหน มันมาจากไอ้นี่ครับ มันมาจากเกจวัดน้ำมันเครื่องนะ นี่ มันหลวมนะครับ พอเราปิดแล้วมันก็ เขาเวอร์ เห็นไหม ต้องแก้ยังไงครับทุกคน เหี้ยมันปีนอะ มันปีนหรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะ มันปีนนะ ดูดิ มันก็เวอร์อะ เชื่ออะไรผมไม่รู้นะ จะทำออกมาแล้วล่ะ ผมจะเริ่มทำแล้วล่ะนะ ก็คงจะมีแค่นี้แหละครับ เบาะขาด เบาะบายนะ ในรุ่นยุคนั้นนะครับ เบาะนี้เปิดได้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ เสียบไป แล้วก็เปิด